เอาละฮะ สวัสดีกับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ คุณกำลังรับชมรายการ เอช โอ จี Studio The Ultimate Game Caster นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ไม่อยากจะเล่นเกมใน Steam ก็มาเล่นเกมบนเว็บแทนแล้วกันนะครับ ก็ชื่อเกมก็ Infiltrating the Airship นั่นเองนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ The D The นะฮะ The Airship มาเริ่มกันดีกว่านะฮะ เป็นเกมแนวทางเลือกนะ อยากรู้เป็นไง โอ้โห แล้วทำไมหน้าติดกำแพง เอ้ยติดกล่อง
Well, well, look who finally decided to wake up.
เยี่ยมไปเลย
You've been quite elusive,
อะไรอะ
but your skills make you worth the cash.
ไม่เขียนซับกูก็แปลไม่
You'll be perfect for the job.
ได้นะฮะขอโทษด้วยละกันนะครับ
We've been having some issues with a group of thieves known as the Top Hat Clan.
อะไรเนี่ย
We know they're guilty.
สคริปต์แม่ง โอ้ มีทางเลือกด้วยแฮะ เอ่อ sticky sticky hand เอานี้ดิ เมียวเออ ball change zero point แหม่ พลังจิตเหรอฮะ ใช้เลยฮะ โอ้ย อย่างเท่ เออ เออ เออนั่นเอา ball change แล้วกัน เออ
Hey, hey, did you hear something over there? Nah, man, I didn't hear nothing.
โอ้ น่าช่วยไว้ทัน เยี่ยม โอ้ จบเร็วมากเลยฮะ อือหือ ฮะ เปิดมาเมียตุ๊กตาหมี เฮ้ย อะไรเนี่ย คล้ายๆ hookshot หรือเปล่า หน้า hookshot อุ้ย จอยบัสเซอร์ ใช้นี้ดิ ติด อ่ะ พลังงานหาย <laughs> โอ้ เอ่อ เอานี้แล้วกัน ฉีด อ้าว เอ่อ โอ้ งั้นก็บอม เอ้ย ทำไมบอมมันใหญ่ขึ้น เอ้า สรุปคือให้รอใช่ไหม อ่ะ คูณสี่เข้าไป เอ้า <laughs> อันนี้ เอากุญแจ โอ้ คอมพิวเตอร์ อ้าว อะไรเนี่ย โอ้โห เวลาล่วงเลยมานานมาก เกมอะไรเนี่ย อ้าว ถูกจับได้ โอ้ อ้าว ขึ้นลิฟต์แล้วกัน คงจะเร็วดี อ่ะ โอ้ แล้วก็เหลือเข้าท่อ บุบ โอ้ย เพชร ก้อนใหญ่มาก อ้าว หืม ว้าว เฮ้ย ดินสอเวทมนต์ใช้เลย ไหน โอ้ <laughs> มันจิ้มไข่ เอ่อ เอาอันนี้แล้วกัน งำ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  โอ้ โอ้ย ลูฟี่ เฮ้ย เอ่อ teleport อะ กดดิ ติด เป็นไง มาปลูกที่ไหนเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย บิน อ้าว
And my apologies, everyone.
ไม่น่าคิดมากเลยกู
Had to deploy some evasive maneuvers.
เฮ้
Flock of ducks flew by.
ย
Hey, think you could let me out of here?
แกรก
Oh, thank you.
โอ้ ขอบคุณมากเลย อุ้ยเสียงอะไร
Hmm.
แฮก ถ่ายเอกสาร พลังอะไรอะ ถุงมือพลัง ใช้แฮกดีกว่า นี่แฮก โอ้ อย่างเท่ อ้าว โอ้ โอ้ พลังเวทมนต์ อ่ะ โอ้ เอาถุงมือจอมพลัง ฮะ ใช้ของล้ำสมัยนี้ใช้ไม่ได้เลยใช่ไหม ต้องใช้เครื่องบิน โอ้โห โอ้ มีกระดึบกระดึบ โอ้โห แล้วก็กลายเป็นคน เฮ้ย อ้าว อ่า ใช้นี้แล้วกัน อ้าว อันนี้อะไร ทำให้เล็กลงอ่ะ โอเคใช้เนี้ย โอ้ เยี่ยม อ้าว ชิบหาย ชิบหาย
Yeah,
เฮ้ย มึง อ่ะ
stop right there.
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
What's going on? Looks like he set off some sort of alarm in the vault. What? He's gone rogue? All right, move to plan B.
หืม
Call in reinforcements and move in.
ใช้ แผน B ด้วย
Yeah, this is Jeffrey. Uh, I got him right here, so you guys don't need to...
เฮ้ย อุ้ย โห ออก ออกนอกเครื่องบิน ชิบหายแล้วครับ อือหือ ถอย อะไรเนี่ย อ่ะ ไปกับล่มแล้วกัน ใช้เครื่องมือล้ำสมัยคงไม่ดีนะ ต้องเอาแบบนี้นะฮะ หน้าผ่านแล้ว ลอยมาได้แล้วเสือกดิ่งลงเข้าไปอีก โอ้ เอาอะไร เต่าดีกว่านะฮะ ค่อนข้างจะตัวแข็งดี เอาจุ๊บ อ้าว เฮ้ย power armor ใช้นี้แล้วกัน อุ้ย โอ้โห จะตายนะเว้ย โอ้โห โอ้โห มีปลาวิสายด้วยเว้ย โอ้โห เกมค่อนข้างอินดี้ หน้า ตูม
Move out, man. Let's go. Come on now.
อ่ะยิงเข้าไป เอายิง อ้าว อ้าว ฆ่าทำไมวะเฮ้ย
Wilson, we gotta get out of here.
วิลสัน เรา เราต้องออกไหมนะ
Chaos at our front doorstep. We're not built to deal with this, man.
ออก ออก อะไรวะ ไม่เข้าใจ
Go. Evacuate everyone. I can take care of this.
อืม ทำอะไรอ่ะ ฮะ อะไรเนี่ย นี่มันจะเล่นเกมอีกเนี่ย หกร้อยห้าสิบเมกะไบต์ เจ็ดร้อยเมกะไบต์ เอาโปรโตไทป์แล้วกัน โอ้โห แล้วแมลงวันเต็มไปหมดเลย อือหือ ค่อนข้างสุดยอด
There he is. He's got the ruby. Now forget about it. We've got to retreat, or else the Toppat clan will be history.
โอ้ อ้าว เกิดอะไรอ่ะ อ้าว ไอ้เหี้ยปวดเยี่ยว น่า เสร็จกูครับ กูขโมยครับ เรียบร้อย อ้าว เอ้ย สองคนนี้มัน ทำไงอ่ะ
Orders, Captain?
ทำไงต่อครับ อืม
Let him go. What?
ปล่อยเข้าไป ฮะ
We got what we came for. He's not worth the trouble.
เราทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว เราจะให้เขาเป็นอิสระ เรายังไม่อยากสร้างปัญหา อืม โอเค อ่าฮะ จบแล้วครับ จบแบบเท่ๆ โอเค นะฮะ ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ผมเชื่อนะฮะว่าเกมนี้มีตอนจบหลายแบบนะฮะ ก็เอาไปเล่นกันเองแล้วกันนะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเค บ๊ายบาย